สวัสดีค่ะเจอเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามลิศนะคะ แล้ววันนี้มาดามมากับเกม Super Golf Drive อาใครรอนะคะ สาวกอล์ฟอยู่นะคะ ต้องถูกใจแน่วันนี้มาดามมาจัดให้นะคะ มาแบบว่าเป็นทุนที่ใครๆก็เล่นตามได้เธอค่ะ เพราะว่า ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเลยอ้าว มา วันนี้จะได้เล่นเมื่อไหร่วะเนี่ย เป็นงง ห้าร้อยออกสตาร์สองบาทจ้า ไม่เยอะไม่แยะมากมายอะไรนะคะกำลังเล่นสนุกแล้วกันเนาะมา bet สองบาท คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามมาดามนะดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะมาเปิดมาก็เจอแคดดี้คูณห้าไปเลยสวยๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ที่
대 박.
Super Drive Golf นะคะ Golf Drive อะไรวะ <laughs> Super Golf Drive ค่ะเอามาเปิดมารอบแรกเลยสองร้อยยี่สิบหกบาทสวยมากเอาสิครับใครจะมาปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะแม่ เปิดมาโคตรโหด เปิดมาก็สุดปังไปเลยจ้าสาว อืม สุดๆ
화이팅!
เอาสิครับ เอล้างแผงขนาดนี้คูณห้าไปเลยเลิศๆ
멋 있어 요.
ของจริง หนึ่งร้อยสามสิบบาท super mega โห มีลุ้นกันแบบยาวๆนะครับจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย มันแย่งกันพูดมาก โอ้โห สมองสมอง อือหือ เอาไงจ๊ะ เอาไงเอ่ย โอ้ทุกคนมันจะไม่มาแล้วจริงดิ เปิดเทอร์โบกันนะ พอแบบ ใจร้อนต้องเปิดเทอร์โบตลอดเลย
화이팅!
เออ
대 박!
อือหือ
잘했어요.
เรียบร้อย โอ้โห
화이팅!
อืม
멋지네요?
เกือบจบนะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเธอสวยมาก โอ้โห bet สองสุดปังเอาดิ bet ห้าสิครับใครจะไปอยู่หรอครับ ไปแบบรวดเร็วว่องไวมาก <laughs> พอมันเริ่มแตกเราไม่อยู่ละที่เดิม อุ้ยไวเหมือนกันนะเนี่ยพอเปิดเทอร์โบอ่ะปิดดีปะ หมดว่ะ ใจไม่ดีไม่ใช่อะไร ถุงมือป้าแกแตกคู่กับวายแบบนี้สวยมากกล่องสุ่มเรามาอีกแล้วเอามา ขอให้ได้ขอให้โดนโอ้โหเอสงานอุ้ยสวยนะ ถึงจะตัวไม่ได้แพงมากแต่ก็สวยเอาดีครับตัวคูณล่อขนาดนี้ไม่สวยได้ยังไงก่อน ตัวคูณจ่ออยู่แบบนี้ไม่สวยยังไงก่อนจ๊ะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเออ ของจริง โอ้ย แอบนิ่งไปอยู่นะนิดนึง อืม เฮ้ยเรามีกล่องสุ่มอีกแล้วเธอ
화이팅!
เป็นลูกกอล์ฟปะ เป็นเอสังงานนะดาแต่ได้อยู่ เราก็ลุ้นอยากให้เข้าตัวแพง เราก็ลุ้นจะเข้าตัวแพงอย่างเดียวเลย อืม นิ่งไปแล้วเบ็ดห้าบาทเหรอ work ปะเนี่ย สรุปมันคือ work ปะแก bet ห้าบาทแล้วเนี่ย เออ
화이팅!
เอาแล้วมาอีกแล้วแบบนี้ทีไรแล้วมันเสียวไส้จังเว้ย คูณห้าไปดีครับสี่ร้อยห้าสิบ โหดจัดเว้ย สี่ร้อยห้าสิบสามบาท อืม
화이팅!
โอ้โหเจอดอกนี้จบๆปะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สองร้อยแปดสิบสามบาท อืม เอ bet สิบบาทต้องเข้าแล้วจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว bet ห้าบาทมันแคบไปสำหรับเรา สิบบาทสิบหมุน ไปเลย ขอให้ได้ขอให้โดนท่องคาถาท่องคาถาใส่ก่อนนะ จังหวะนี้มันต้องแบบไม่ได้ด้วยเลขต้องได้ด้วยมนต์ละ <laughs> เจอุ้ยเจจริงว่ะคูณห้าไปดิสวยมาก
화이팅!
เฮ้ยเมื่อกี้พูดเล่นนะเขาจริง โอ้โห เมื่อกี้พูดเล่น เข้าจริงด้วย งงเลย โอ้โห ใครเขาจะไปคิดว่า ของจะมา หืม นิ่งไปแล้วอ่ะ น่าจะเงียบของจริงแล้ว เป็นสิบบาทไม่รักเราแล้วนะคะ อ่ะขออีกสิบหมุนละกัน จะไม่ยอมแพ้ เผื่อมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอ้ย จริงปะเนี่ย แปดสิบคนเงียบ เอาแล้ว น่ากลัวมาก อ่ะเอามาอยู่
파이팅!
สิบปะแกถ้าสิบนี่ลองกรีดนะ จริงด้วยสิบจริงว่ะคูณสี่สวยมาก โอ้โห ไหลต่อเอ เอ้ยเมื่อกี้แบบจะเฟลแล้วนะ เมื่อกี้จะเฟลแล้วเหมือนจะไม่เข้าแล้ว โอ้โห super mega เก้าร้อยหกบาท โอ้โห เอาไงครับ อีกสองหมุน เดี๋ยวพอแล้วเนี่ย โอ้ยไหลถึงไหนเอ่ย กล่องสุ่มของเรา เอปะเอปะหรือสิบดี เฮ้ย เป็นแคดดี้เฉย เอ้า ตัวแพงอะ โอ้โห เรียบร้อย สวยมาก ห้าร้อยสามสิบสองบาท super mega แตกเรียบร้อยเธอ โหดเกิน โอเค ใครชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามดิอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาดามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกัน เป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบายจ้า